สวัสดีเพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้สุดท้ายเพื่อนรักผมไอ้ทอม
ไอ้ทอมหนักวันเนี้ย
ดูกัน
วันนี้ไอ้ทอมหนักวันเนี้ย
เจอกันครับเจอกัน
มาชมฉากสุดท้าย
โอเคครับ
มือมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกันเสิร์ฟสกู
มาแล้วมาครับมาครับเป้าหมายเราเป้าหมายเรามาแล้วเป้าหมายเรามาแล้ว เป้าหมายมาแล้ว ไปแล้วแม็กแม็กเร็วเร็ว
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับเขาไปแล้วครับ
ตามมาตามมา
โอเค ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ไอ้รถแมนนะ
ไปเว้ยไปเว้ย มึงปล่อยอะทำไมอะ ไป โอ้เปียกเปียก
อ๋อน้องไป กินเปล่าเลย
ไปชมพูอะไรใช่ไหม
มึงดูตีนกูด้วยดิ ใครมีรองเท้าไปดิ ไปไม่ได้เนี่ยรองเท้ารองเท้าไม่มี เดินยังไงไม่มีรองเท้า เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงกันบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ
เหนื่อยสิครับ
เป็นไงครับเป็นไงบ้างเนี่ย
โชคดีหนักใช่ไหมมันไปไหนอะไม่ได้อยู่มาแล้วอยู่งานนี่มัน โอ้โหโคตรเหนื่อยลง
ครับ อ่าเริ่มเริ่มบ่นกันแล้วเริ่มบ่นกันแล้วอันนี้ก็เริ่มบ่นกันแล้วครับ อ่าเป้าหมายเอาไปเนี่ย
รู้จักหรือยังไอรอนแมนอะ
มันไปไหนแล้วเนี่ย
โอเคครับ
พอสวัสดี
สวัสดี
นะครับ ขอขอขอคนถ่ายมั่งครับ
คนไทยมีรองเท้าครับช็อกโกแลต
ตอนดูครับสภาพไม่มีรองเท้าครับตอนนี้ครับ
ไม่มีรองเท้าครับช็อกโกแลตครับ
วันสุดท้ายแล้วยังโดนลักครับโอ้โหรองเท้าเก่าขนาดนั้นยังมีคนเอาอีก นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ